สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับผ้าพันข้อมือนะครับตรา aeroplane นะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำมาจาก cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พี่อันซื้อมาสองสีนะครับนี่สีฟ้ากับสีเทานะครับความจริงมันมีหลายสีมากกว่านี้นะจ๊ะก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่อันไอ้ตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรเหรอไอ้ตรงนี้นะครับประโยชน์หลักๆของมันนะครับก็คือนะครับเวลาที่เหงื่อครับเหงื่อจากเนี่ยของมือเรานะครับเพื่อว่าไม่ให้ลงไปที่ผ่านแขนนะครับลงไปที่ไม้นะครับไม่งั้นมันจะลื่นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเหงื่อออกไปเยอะๆนะมันก็จะลงตรงนี้ก่อนนะครับไม่ไปถึงมือของเรานะครับแล้วก็ไม่ทำให้ไม้แบดมินตันของเราลื่นนะครับและประโยชน์อย่างที่สองคือ นี่จ้าช่วยซับเหงื่อนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณตีอยู่เฮ้ยคุณนะครับบางทีแบบว่าอะไรถ้าเกิดคนใส่เสื้อแขนยาวเงี้ยเออมันก็จะดีอย่างเช็ดได้ใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยใส่เสื้อแขนกุดใส่เสื้อแขนกุดนะครับอันนี้คือประโยชน์อย่างที่สองนะครับซับได้นะจ๊ะซับได้นะครับก็โอเคนะครับเฮ้ยโอเคนะเฮ้ยคุณภาพผ้าดีนะครับ cotton ผ้าดีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองใส่สองด้านเออมันไม่มีประโยชน์นะครับในเรื่องของเขาเรียกอะไรการนะครับกัน อะไรมือล็อกอะไรเงี้ยครับไม่มีประโยชน์นะครับหลายคนจะถามพี่ท่านเอ้ยนี่มัน กันแบบอะไรมือล็อกนี้ได้ไหมไม่ใช่นะจ๊ะเอาไว้กันเหงื่ออย่างเดียวนะครับกับซับเหงื่อนะครับเพราะประโยชน์หลักๆก็คือว่าเนี่ยแขนนะครับเหงื่อจากแขนลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ถึงด้ามครับมันจะถึงตรงนี้ก่อนกับเวลาที่เราแบบอะไรแข่งไปในเกมอ่ะแข่งมาในเกมปุ๊บเฮ้ย เสื้อแขนใส่เสื้อแขนสั้นนะครับไม่มีแขนยาวคุณก็เนี่ยเช็ดได้นะครับเช็ดได้เพราะนี่มันซึมซับเหงื่อได้ดีเลยนะยิ่งเป็น cotton เนี่ยยิ่งดีเลยโอเคครับเฮ้ยดีดีดีเฮ้ยดีมากอ่ะสองอันนี้ดีมากเลยอ่ะเฮ้ยดีมากครับ เนี่ยกระชับคือลักษณะที่ดีคือใส่แล้วต้องรู้สึกกระชับนะครับไม่หลวมอ่ะแล้วก็นะครับ จับผ้านะเพื่อให้เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีเนี่ยโอเคโอเคดีมากดีมากครับผมโอเคครับก็พี่ก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับคือและอย่างหนึ่งอ่ะการใส่นะครับมันอะไรทำให้เรารู้สึกโปรมากขึ้นนะครับแหมพี่เห็นคนอื่นให้มันใส่กันเว้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยเอามั่งเอามั่งนะครับใส่มั่งเขาถามว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนทุกคนหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะมันมีประโยชน์สำหรับคนนะครับที่ว่าเหงื่อเยอะแล้วก็มาปุ๊บเนี่ยครับถึงตรงนี้นะของพี่อาเนี่ยเหงื่อออกหลังอย่างเดียวนะครับเหงื่อออกหลังอย่างเดียวก็แล้วก็ออกหน้านิดหน่อยมันเหงื่อพี่อาไม่ใช่คนที่เหงื่อเยอะขนาดอะไรเหงื่อนะครับไหลผ่านแขนลงไปเงี้ยปุ๊บปุ๊บเงี้ยพี่ไม่ได้เหงื่อกันนะครับพี่เป็นคนที่เหงื่อออกตัวนะครับก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แต่นะครับเห็นคนอื่นมันทำกันแบบพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลัวน้อยหน้ากลัวน้อยหน้าซื้อความโปรไว้ก่อนนะครับแต่ก็ซื้อความโปรไว้ได้โอเคครับเอ๋ยผิดด้านด้วยใส่ผิดด้านนะครับมันเดี๋ยวด้านด้านได้ถูกคือด้านนี้นะจ๊ะต้องเอาตัว A ขึ้นนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ใส่ผิดด้านรีบใส่ไปหน่อยนะครับผมโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีนะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ถือว่าโอเคใส่แล้วก็ใส่ได้ดีครับโอเค นี่ใส่ถูกด้านก่อน แล้วก็ นะครับ ใส่ข้างเดียวก็พอนะจ๊ะไม่ต้องใส่สองข้างหรือใครอยากเท่ก็ใส่สองข้างก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับเฮ้ยโอเคนิ่มนิ่มนิ่มอ่ะโอเค cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นิ่มดีมากเลยดีมากเลย นะครับเพราะถึงเวลาจริงอ่ะคุณใส่ข้างเดียวไง โอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปอย่างนี้ครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงนะครับใครนะครับที่อยาก support พี่นะครับก็มีธนาคารออมสินขึ้นอยู่นี้นะครับไป support ได้นะครับหรือว่าสามารถสมัครสมาชิก YouTube แบบรายเดือนนะครับเพื่อ support เพื่อนแบบรายเดือนได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ